ทางด้านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองนะครับ ก็ชูร้านอาหารพื้นถิ่นที่รักษาสืบทอดเอกลักษณ์ และเสน่ห์ของอาหารประจำจังหวัดนะครับ ก็สนับสนุนสู่การท่องเที่ยวให้เกิดรายได้แก่ผู้ประกอบการในพื้นที่ครับ นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานมอบเกียรติบัตรร้านอาหาร ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดระยอง ที่ผ่านการอบรมภายใต้โครงการเส้นทางอาหารพื้นถิ่นเพื่อการท่องเที่ยว โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวด้วยระบบสารสนเทศ กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวสู่การท่องเที่ยว สี่จุดศูนย์ นะครับ รวมถึงกิจกรรมการกระตุ้นการท่องเที่ยวแบบคาร์บอนต่ำนะครับ ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงสู่ความปกติวิถีใหม่ของจังหวัดระยองจำนวน สามสิบ แห่งนะครับ
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของอาการจัดตั้งขึ้นนี้นะคะก็จัดขึ้นโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง โดยโครงการดังกล่าวนี้ค่ะก็มีการอบรมพัฒนาทักษะอาหารเพื่อการท่องเที่ยวจากเชฟผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหาร รวมไปถึงการออกแบบแล้วก็จัดทำหลักสูตรอาหารพื้นถิ่นโดยการนำวัตถุดิบจากท้องถิ่นนี่แหละค่ะที่ได้มีการสำรวจและคัดเลือกจากพื้นที่ระยอง และนำองค์ความรู้ด้านอาหารมาพัฒนาให้กลายมาเป็นเมนูอาหารพื้นถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ และสามารถที่จะนำไปต่อยอดดำเนินการได้จริง และเพื่อให้เกิดเครือข่ายผู้ประกอบการร้านอาหารในการต่อยอดพัฒนาธุรกิจผลักดันให้เกิดการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการร้านอาหารในชุมชน สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการ แล้วก็ยังเป็นการเพิ่มช่องทางนะคะในการเข้าถึงร้านอาหารในจังหวัดระยองให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นด้วย